สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีบ่ายของวันที่ 2 ครับ เดือนมกราคมครับ ปีพุทธศักราช 2568 ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาดูส่วนขยายของคลองโอ่งอ่างครับ ตั้งแต่บริเวณตรงถนนสะพานดำรงสถิตครับ ตรงบริเวณสี่แยกสามยอดครับท่านผู้ชม อันนี้คือส่วนขยายนะครับ ที่ทางกรุงเทพมหานครครับเขาทำการปรับภูมิทัศน์แล้วก็ทำการขุดลอกคลองแล้วก็นี่ครับขยายนี่ครับคลองโอ่งอ่างครับ จากที่มีดั้งเดิมครับแถวๆบริเวณตรงตลาดสำเพ็งครับ อันนี้ก็จะยาวไปจนถึงประมาณตรงแถวๆวัดสะเกตหรือวัดภูเขาทองท่านผู้ชมให้ดูครับว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ครับหลังจากที่เขาทำการตรงนี้เสร็จแล้วนี่ครับเขาก็จะทาสีตัวตึกหลักใหม่ด้วยทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของทางเจ้าของตัวอาคารนะครับ ที่จะต้องจ่ายเงินเองในการที่จะทาสีให้มันดูสวยงาม แล้วก็ฝั่งนี้ท่านผู้ชมนี่ครับโอ้ดูโล่งมากวันนี้นี่ฮะสิ่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครเปลี่ยนไปท่านผู้ชมนี่ครับคลองโอ่งอ่างถ้าเกิดทำเสร็จแล้วครับ ตั้งแต่บริเวณแถวๆน่าจะบริเวณตรงตลาดสำเพ็งครับนี่ครับไปจนถึงแถววัดสระเกศนี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็น่าจะเป็นคลองที่ยาวที่สุดนะครับนี่ครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็นคลองที่สวยที่สุดก็ได้เช่นกันเพราะว่านี่ครับมันสวยงามมากนี่ครับตรงนี้คือตรงสี่แยกนะครับ พื้นที่ของเขตสัมพันธวงศ์ฝั่งซ้ายมือครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งพระนครครับ ซ้ายมือออกไปก็จะเป็นเยาวราชครับท่านผู้ชมนี่ฮะไปดูด้วยกันครับทุกคนบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับเราเขาทำแล้วเสร็จคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับแอดมินเคยมาทำคลิปรีวิวที่นี่ครับเมื่อประมาณก่อนช่วงกลางๆปีที่แล้วครับ พื้นที่ของชาวบ้านด้านหลัง อันนี้เขายังไม่ได้การทำการปรับทางเดินนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วฝั่งนี้ก็ดูน่าเดินมากนี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้นะครับในช่วงประมาณนี้ครับต้นปีแบบนี้ก็คือ น้ำที่เขาผ่านเข้ามาที่คลองโอ่งอ่างครับในช่วงนี้คือสะอาดมากทุกคนใสสะอาดมาก ไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีกลิ่นเลยให้ดูบรรยากาศจากนี้ครับที่ดูให้ดูครับจากสะพานดำรงสถิตครับมาตรงนี้ก็คือปีที่แล้วยังไม่แล้วเสร็จครับ แต่ปีนี้คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี้ครับเขตสัมพันธวงศ์ตรงนี้เขาก็คืนพื้นที่แล้วครับ แล้วก็ปูพื้นทางเดินใหม่นะครับคุณผู้ชม ไปดูด้วยกันครับว่าระยะความยาวครับที่เขาจะขยายนะครับแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ของคลองโอ่งอ่างครับ ไปจบที่ไหนไปสิ้นสุดที่ไหนครับท่านผู้ชมอันนี้คือคลองรอบกรุงนะฮะก็แสดงว่าคลองโอ่งอ่างครับก็มาเชื่อมต่อกับคลองรอบกรุงตรงนี้ครับ อันนี้คือบริเวณตรงสะพานระพีพัฒนภาคครับท่านผู้ชมนี่ครับเห็นไหมครับเขาก็จะทำสไตล์แบบรูปแบบของคล้ายๆกับคลองโอ่งอ่างเช่นกันท่านนี้ครับยาวไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้ท่านผู้ชมพอข้ามมาฝั่งนี้ครับ การปูพื้นทางเดินแล้วก็การทำปรับปรุงภูมิทัศน์ตรงนี้ยังไม่แล้วเสร็จดีครับนี่ครับให้ดู แล้วก็ตัวตึกตรงนี้ท่านผู้ชมก็ยังไม่ได้ทำการทาสีใหม่ครับ แต่โดยภาพรวมก็คือเขาก็เคลียร์พื้นที่แล้วก็นี่ครับปรับพื้นทางเดินแล้วฮะดูดีครับ ถ้าสำเร็จแล้วจะเสร็จแล้วทุกคนตรงนี้ก็จะสวยมากครับนี่ครับ ดูดิฮะ ลักษณะการปูพื้นทางเดินโดยตัวอิฐ ตัวหนอนแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ฮะนี่ครับ ก็แสดงว่าฝั่งนี้ยังไม่แล้วเสร็จครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง เทศกาลหยุดยาวถือเป็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับเจ้าหน้าที่ก็อาจยังไม่ทำงานครับแต่ให้ดูฝั่งตรงข้ามท่านผู้ชมฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็คือเขานำต้นไม้มาปลูกแล้วก็มีการติดตั้งนะครับไฟทางเดินแล้วครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าเกิดที่นี่นะครับทำการก่อสร้างเสร็จแล้วครับ ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งคือที่นักท่องเที่ยวต่างชาติครับอยากจะมาเดินเล่นมันเดินได้นะทุกคนแล้วก็มันดูสวยงามมาดูตึกสวยๆแบบนี้ครับนี่ครับ โอ้ท่านผู้ชมถ้าเกิดผมคิดว่านะถ้าเกิดตึกด้านหลังครับทำสีสดๆและเป็นสีแบบ สะฉูดฉาดหรือว่าเป็นสีสันนี้มันน่าจะสวยงามนะครับเพิ่มความสดใสให้กับคลองตรงนี้ได้ดีเลยครับเนี่ย ฝั่งตรงข้ามดูน่าจะเรียบร้อยมากเลยครับทุกคนเห็นไหมฮะ ฝั่งตรงนี้ก็ บางตึกก็อาจจะยังนี่ครับไม่เรียบร้อยดี ท่านผู้ชมให้ดูสิครับขณะว่าการปรับพื้นทางเดินบริเวณรอบๆคลองโอ่งอ่างครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็ยังมีต่างชาติครับสนใจที่จะมาเดินเลาะเที่ยวชมแบบนี้ฮะ คิดว่าถ้าเกิดแล้วเสร็จแล้วแล้วก็ทำภูมิทัศน์ให้มันสวยงามครับ ตรงนี้จุดนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นี่ครับ เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของนี่ครับเขตเมืองเก่าบ้านเราฮะ ตรงนี้ก็คือจุดสิ้นสุดของคลองนะครับคลองโอ่งอ่างที่มาเชื่อมต่อกับคลองคูเมืองเดิมครับนี่ครับในส่วนของคลองคูเมืองเดิมก็ทำการขุดลอกคลองเช่นกันนะครับ ตรงนี้คือจุดเชื่อมระหว่างคลองโอ่งอ่างกับคลองคูเมืองเดิมครับ ถ้ายาวไปครับจนสิ้นสุดตรงคลองตรงนี้ครับ ก็จะเป็นท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศครับแล้วก็จุดท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือในส่วนของวัดสระเกศหรือวัดภูเขาทองครับนี่ฮะ ฝั่งซ้ายมือเขาน่าจะทำเป็นทางเดินนะครับนี่ครับรอบๆคลองตรงนี้ครับแต่แอดมินไม่แน่ใจว่าในอนาคตเขาจะ เอาอิฐนะครับมาปรับภูมิทัศน์เหมือนที่คลองโอ่งอ่างไหมครับอันนี้ให้ดูบริเวณตรงนี้ท่านผู้ชมตรงนี้คือสะพานสมมติอมรมากนะครับนี่ครับอมรมาร์กไม่แน่ใจขออภัยนะครับถ้าเกิดออกเสียงผิดนี่ครับ ระยะทางความยาวครับที่เดินมาเรื่อยๆนี่ก็เกือบ1 กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมว่าผมคิดว่า ไม่ว่าที่ไหนของกรุงเทพมหานครครับเราก็สามารถที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ครับอย่างเช่นคลองโอ่งอ่างตรงนี้เช่นกันนี้ครับก็มารอดูครับว่าภายในสิ้นปีนี้ครับ การ ปรับภูมิทัศน์แล้วก็การทำนี่ครับทางเดินใหม่รอบๆคลองโอ่งอ่างตรงนี้ครับเชื่อมต่อมายังคลองคูเมืองเดิมตรงนี้จะแล้วเสร็จกันไหมครับแต่โดยภาพรวมวันนี้ให้ดูบรรยากาศครับสวยงามมากนี่นะฮะดูดิครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะท่านผู้ชมนี่ครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาพักแถวๆเป็นพวกโฮสเทลเป็นพวกโรงแรมขนาดเล็กครับบริเวณแถวๆเมืองเดิมครับนี่ครับเมืองเก่าครับเขตเมืองเก่า ถ้าเกิดว่าเขาทำทางเดินเลียบคลองโอ่งอ่างตรงนี้เสร็จแล้วท่านผู้ชมพอข้ามมาที่สะพานนี้ครับสมมติอมรมากตรงนี้แล้วครับทุกคน ตรงนี้ครับเสียตรงนี้ซ้ายมือเดินไปไม่เกินประมาณเกือบๆ100 เมตร ก็จะเจอวัดสะเกตหรือวัดภูเขาทองครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีบ้านบาทครับทุกคนถ้าใครไม่ทราบนะครับ บ้านบาทตรงนี้จะเป็นแค่ชุมชนแห่งเดียวครับที่เขาทำการตีบาตรครับนี่ฮะนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งครับก็จะมาดูการตีบาตรครับบาตรที่พระหรือว่าสามเณรใช้ในการเดินบิณฑบาตนะครับตรงนี้ครับน่าสนใจมากท่านผู้ชม ถ้าใครไม่เคยมานะครับ ตรงสะพานตรงนี้ครับตรงแยกนี้ครับก็จะมีการตีบาตรให้ดูด้วยนะฮะ เห็นไหมทุกคนถ้าเกิดว่ามันทำแล้วเสร็จแล้วมันมีทางเชื่อมต่อเข้าหากันครับ ไม่ว่าจะเป็นคลองแสนแสบคลองคูเมืองเดิมหรือไม่ก็คลองโอ่งอ่างนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวครับอยากจะมาเที่ยวชมแล้วก็มาเดินเล่นฮะในช่วงเย็นๆแบบนี้ ท่านผู้ชมครับโดยภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าการก่อสร้างปรับภูมิทัศน์ตรงนี้คืบหน้าไปมากนะครับแอดมินเคยมาที่นี่ในช่วงประมาณก่อนจะเข้าฤดูหนาวประมาณเดือนตุลาครับ ก็ตรงนี้ยังไม่แล้วเสร็จครับ แต่ตอนนี้คือเขาทำการปูพื้นทางเดินนี่ครับได้เกิน 70%แล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าการปรับพื้นทางเดินตรงนี้แล้วเสร็จ100%เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนมาอัปเดตอีกรอบนึงนะครับ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตเรื่อยๆครับในช่วง วัน ที่ 2 ครับต้นปีของปีนี้ครับทุกคนนี่ครับ คลองโอ่งอ่างนะครับ เชื่อมทะลุไปยังคลองคูเมืองเดิม แล้วก็ไปยังแถวผ่านฟ้าลีลาศครับที่ไปทะลุยังคลองแสนแสบท่านผู้ชมนี่ครับ สวยงามแล้วก็ดู สบายตาขึ้นเยอะเลยครับ จากเมื่อก่อนตรงนี้คือมันจะรกมากแล้วก็มันจะแบบคล้ายๆเป็นชุมชนแออัดก็ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้คือทางกรุงเทพมหานครเขาก็ น่าจะขอความร่วมมือครับให้กับคนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ครับ เอาสิ่งของต่างๆครับออกจากตรงเดินตรงนี้ แล้วก็กำลังจะเทพื้นนี่ครับเป็นอิฐตัวหนอนนี่ครับ ให้ดูทุกคนน้ำสะอาดมากในช่วงเย็นวันนี้ครับ โอ้ท่านผู้ชมไม่ดูดีครับ อันนี้คือเขาเทพื้นทางเดินเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ การปรับตรงนี้ก็น่าจะ เกือบ 100%แล้วครับ ที่จะแล้วเสร็จ ตรงบริเวณนี้คือจุดที่เป็นส่วนขยายนะท่านผู้ชมจากตรงบริเวณ สถานีรถไฟสามยอดนี่ครับมาเรื่อยๆนี่ครับมาทางนี้นี่ครับ ไป ยาวไปจนถึงนี่ครับประมาณ คลองรอบกรุงบริเวณแถวๆชุมชนบ้านบาตรครับตรงวัดสระเกศระยะทางประมาณเกือบๆนะครับประมาณ800 เมตรท่านผู้ชมนี่ฮะ ดูดิครับ ในช่วงเย็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหมครับถ้าเกิดว่ามันสำเร็จมันเสร็จแล้วนี่ครับ ก็จะมีนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติครับมาเดินเที่ยวเดินชมตรงนี้นะครับ เป็นจุดหนึ่งนะทุกคนที่คิดว่าในอนาคตครับมันน่าสนใจแต่ว่าอย่างที่ว่านะทุกคนมันยังไม่ได้เสร็จดีก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยปลอดภัยแล้วก็ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่ฮะ ท่านผู้ชมให้ดูตึกบริเวณเหล่านี้ครับเขาทำการทาสีใหม่ครับต้อนรับนี่ครับการบูรณะทางเดินแล้วก็เนี่ยปรับภูมิทัศน์ใหม่มันก็เลยทำให้ตรงนี้มันดูสวยงามแล้วก็สะอาดตามากให้ดูดีครับทุกคนดูเผินๆนี้เหมือนไม่ใช่ กรุงเทพมหานครนะมันดูมันสะอาดแล้วมันก็ดูคลาสสิกมากนี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมมาอัปเดตครับโครงการของกรุงเทพมหานครก็คือการ ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ปรับทางเดินนะครับบริเวณรอบๆคลองโอ่งอ่างครับไปจนถึงบริเวณนี้ครับจุดเชื่อมต่อนะครับส่วนขยายไปจนถึง คลองคูเมืองเดิมครับแถวบริเวณบ้านบาทครับชุมชนบ้านบาทตรงวัด ภูเขาทองหรือวัดสระเกศนี่ครับท่านผู้ชมก็คืบหน้าไปมากแล้วก็ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นครับสวยงามมากนี่ฮะ ก็เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่า เขาจะก่อสร้างและเสร็จเมื่อไหร่ครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาอัปเดตตอนที่เขาทำเสร็จแล้วครับแต่วันนี้ให้ดูบรรยากาศครับการก่อสร้างความคืบหน้าไปมากครับเกิน 50% แล้วท่านผู้ชมบางส่วนก็ มีการเคลียร์พื้นที่แล้วก็นำต้นไม้นำเสาไฟครับมาตกแต่งแล้วท่านผู้ชมนี่ครับ ดูเผินๆตรงนี้เหมือนไม่ใช่กรุงเทพมหานครแล้วทุกคนมันเปลี่ยนไปเยอะมากน้ำวันนี้ก็สะอาดครับใสสะอาดมากนี่ฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมขอบคุณนะครับที่ยังติดตามกันมาตลอดครับแล้วก็หวังว่าจะยังติดตามกันไปเรื่อยนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆแล้วก็ ขอให้ทุกคนครับมีความสุขใน วัน ปีใหม่แบบนี้ทุกคนแล้วก็ขอให้เป็นปีดีๆอีกปีนึงของท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังเดินทางกลับนะครับก็ให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับแล้วก็มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน